ถ้าเราจะพูดให้ฟังง่ายๆนะครับพลอยเนี่ยก็คือแร่หินที่มีความหนึ่งมีความคงทนนะครับสองดูมีความสวยงามนะครับสามหายากนะครับถ้าเกิดว่ามีคุณสมบัติครบทั้ง3ตัวนี้เราถึงจะเอามาทำเป็นพลอยแบ่งง่ายๆคร่าวๆนะครับว่าเป็นพลอยเนื้อแข็งกับพลอยเนื้ออ่อนนะครับพลอยเนื้อแข็งเนี่ย ก็จะเป็นพลอยที่มีความแข็งตั้งแต่9ขึ้นไปก็จะมีในตระกูลของคอรันดัมก็คือพวกทับทิมไพลินบุษราคัมส่วนพลอยเนื้ออ่อนเนี่ยคือความแข็งตั้งแต่9ลงไปนะครับ
ประเทศไทยของเรานั้นมีพลอยและอัญมณีต่างๆในหลายจังหวัดทั่วประเทศ แต่ที่ทำกันเป็นกิจลักษณะมาแสนนานและมีชื่อเสียงก็ต้องนี่เลยครับ ที่ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีครับ เรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช วันนี้ตั้มเอ๋ยเก็ตจะพาไปขุดหาพลอย แล้วก็ไปเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ทำให้พลอยที่ขุดขึ้นมาได้นั้นมันสวยขึ้นมาครับ แต่ก่อนไปเราน่าจะมาทำความรู้จักกับพลอยแบบท่องแท้สนิทสนมกันก่อนนะครับ
การกำเนิดของพลอยนะครับพลอยเนี่ยจะกำเนิดอยู่ใต้โลกนะครับตัวที่นำพาขึ้นมาก็คือพวกแมกมาจะพุ่งขึ้นมาจากภูเขาไฟพวกหินหนืดพวกนี้นะครับก็จะพาพลอยขึ้นมาด้วย ระยะเวลาที่ผ่านไปฝนตกก็จะชะให้หินเนี่ยผุพังนะครับแล้วก็จะพัดพาเอาพลอยเนี่ยซึ่งมีความแข็งมากกว่าพวกหินเนี่ยมาเป็นลานจะเป็นลานแร่ เป็นพลอยเป็นเต็มหมดเช่นที่กาญจนบุรีที่จันทบุรีในประเทศไทยนะครับ
ว่าแล้วก็ออกเดินทางกันเลย จังหวัดจันทบุรีนั้นอยู่ห่างกรุงเทพเพียง 245 กิโลเมตรเท่านั้น โดยขับรถมาตามเส้นทางสายกรุงเทพชลบุรีแกลงจันทบุรี ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับ การทำเหมืองพลอยในสมัยก่อนนั้นนะครับชาวบ้านเขาก็ใช้มือนี่แหละครับขุดเป็นหลุมลึกลงไป แล้วจากนั้นก็ใช้ตะแกรงร่อนหาพลอยครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นมานะครับ เป็นเหมืองแบบเหมืองเปิดครับ ซึ่งอันนี้พัฒนาขึ้นมาจากเหมืองหาบ แบบเดียวกันกับเหมืองถ่านหินลิกไนท์ที่ลำปาง อย่างที่เราเคยพาไปชมแล้วนั่นเองครับ เหมืองแห่งนี้อยู่ที่อำเภอบางกะจะ จังหวัดจันทบุรีครับ